จากสะใภ้ที่ถูกดูหมิ่นสู่เจ้าของบ้านหลังใหญ่ในที่สุด แต่ราคาที่เธอต้องจ่ายนั้นมากกว่าที่คุณคิด เธอจะผ่านความเจ็บปวดและการทรยศได้อย่างไร เปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครเคยรู้ และความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ระหว่างพ่อแม่ลูกที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล อย่าพลาด คลิกเพื่อค้นพบว่าเธอได้ทำอะไรเพื่อเปลี่ยนชีวิตนี้และใครจะเป็นผู้จ่ายราคา จากสะใภ้ที่เคยถูกดูถูกสู่เจ้าของใหม่หลังจาก ยี่สิบ ปี บทสรุปที่มีมูลค่ามากกว่าพันล้านความขัดแย้งระหว่างพ่อแม่ลูก ทุกอย่างเริ่มต้นจากวันหนึ่งในห้องนั่งเล่นที่ถูกตกแต่งอย่างหรูหรา เสียงนาฬิกาในห้องดังเป็นจังหวะที่รบกวนความเงียบ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาเธอค่อยๆหันหน้าไปมองออกไปที่หน้าต่าง มองเห็นสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้และต้นไม้ที่ร่มรื่นแต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความเครียดและความเจ็บปวด เราจะทำยังไงดี เธอคิดในใจ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทุกการตัดสินใจของครอบครัวทุกความคิดทุกคำพูดที่หยามเกียรติเธอต้องเผชิญกับมัน และวันนี้เธอกลับมาที่นี่ในบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่สำหรับเธอ มันเป็นบ้านที่เคยเต็มไปด้วยการดูถูกและการไม่ให้เกียรติ จนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอตัดสินใจจะยืนหยัด มองไปรอบๆห้องสิ่งที่เคยเป็นห้องที่เย็นชาและทุจริต ตอนนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งที่เธอสร้างขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ยากลำบากและการต่อสู้ในแต่ละวัน จนกระทั่งถึงวันนี้วันที่เธอถือครองทุกสิ่งในมือ หลังจาก ยี่สิบ ปีของการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้านั้นกลับทำให้เธอรู้สึกไม่แน่ใจ เสียงของประตูห้องเปิดออกและผู้ชายคนหนึ่งในชุดสูทเดินเข้ามา เขาไม่พูดอะไรแต่แค่ยิ้มให้กับเธอ เขาคือคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในครั้งนี้ ขณะที่เธอเผชิญหน้ากับเขาในวันนี้รู้สึกถึงความไม่สบายใจที่อยู่ในอากาศ มันเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง ใครจะคิดว่าในที่สุดมันจะกลายเป็นบทสรุปที่มีมูลค่ามากกว่าพันล้าน สิ่งที่ทำให้เธอต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ทำไมทุกอย่างถึงต้องเป็นแบบนี้ คำถามที่ยังคงวงเวียนในหัวเธอคำถามที่ยังคงวงเวียนในหัวเธอ เสียงของฝีเท้าของเขาดังขึ้นใกล้ๆเธอเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแทรกซึมในใจ ทำไมเธอถึงได้ต้องผ่านทุกอย่างนี้ ทำไมต้องทนรับความอัปยศตลอดเวลาหลังจากการแต่งงาน เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง ตอนนี้เขาไม่ใช่แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเห็นเธอเป็นแค่สะใภ้คนหนึ่งในบ้านนี้ เขาคือผู้ชายที่เคยรักและทิ้งเธอไปอย่างไม่ไยดีแต่ตอนนี้ ตอนนี้เขาคือผู้ชายคนหนึ่งที่กลับมาสู่ชีวิตของเธออีกครั้งในฐานะผู้ที่ร่วมเส้นทางกับเธอในจุดสูงสุดของการเปลี่ยนแปลง คุณจะทำอะไรต่อไป เธอถามเสียงต่ำ คุณมีสิ่งที่คุณต้องการแล้ว เขาตอบเสียงเบาแต่ความหมายในคำพูดของเขากลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตีในใจ แต่แล้วเธอก็พบคำตอบในตัวเอง เธอเคยถูกดูถูกเคยถูกกดขี่แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ เธอค่อยๆยืดตัวขึ้นจากเก้าอี้หายใจลึกๆและมองเขาอีกครั้ง สิ่งที่คุณไม่เข้าใจคือฉันจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแค่ความทรงจำอีกต่อไป เธอบอกอย่างหนักแน่น เขาไม่ได้ตอบอะไร แต่เธอกลับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หลวงในใจของเขา หลังจากที่เขาจากไปแล้ว เธอเริ่มจัดการทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านของครอบครัวอีกต่อไป มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของเธอ และสิ่งที่เธอได้ทำในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า การต่อสู้กับความเจ็บปวดและความขัดแย้งระหว่างพ่อแม่ลูก มันเป็นบทเรียนที่สำคัญในชีวิต และในที่สุดเธอสามารถก้าวข้ามทุกอย่างได้ เธอเป็นเจ้าของบ้านนี้ในวันนี้ และค่าของมันก็ไม่ได้วัดด้วยเงิน มันคือความแข็งแกร่งในตัวเธอที่ไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าเธอจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ตอนนี้เธอไม่ต้องก้มหน้าให้ใครเห็นความอ่อนแอของตัวเองอีกต่อไป เธอได้ยืนหยัดด้วยตัวเองและนี่คือจุดจบของเรื่องราวที่น่าตกใจและสั่นสะเทือนที่สุด จุดจบที่ทำให้ทุกคนที่เคยดูถูกเธอในอดีตต้องรู้สึกทึ่งและตกใจ เธอคือผู้ชนะ เธอคือผู้ชนะ ในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางห้องที่เคยเต็มไปด้วยความเย็นชาและการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรม ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกของการประสบความสำเร็จที่หอมหวาน ความพยายามของเธอไม่เพียงแต่ทำให้เธอได้ครอบครองบ้านนี้ แต่ยังได้ครอบครองความภาคภูมิใจในตัวเองที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงของประตูเปิดดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของเขา มันเป็นเสียงของคนในครอบครัวที่กลับมาหาเธอ พวกเขาเงียบและมองไปที่เธอ สายตาของพวกเขาฉายแววของความรู้สึกผิดและการยอมรับ ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจ พวกเขาเห็นแล้วว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่สะใภ้คนหนึ่งที่เคยถูกดูถูก แต่เธอคือคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ด้วยมือของตัวเอง ทุกการกระทำของเธอในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่การพยายามเอาชีวิตรอด แต่เป็นการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งและทำให้ทุกคนต้องยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานพ่อแม่หรือแม้แต่สามี ตอนนี้เธอไม่ต้องพึ่งพาใครอีกแล้ว เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการแล้ว ทุกๆสิ่งที่เธอทำในช่วงเวลานี้สร้างขึ้นจากความมุ่งมั่นและความเชื่อในตัวเอง ในที่สุดความขัดแย้งระหว่างพ่อแม่ลูกที่เคยทำให้เธอรู้สึกแตกแยกและอ้างว้าง กลับกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ทุกความเจ็บปวดทุกความท้อแท้ในอดีต ตอนนี้มันกลายเป็นกำลังใจที่ผลักดันเธอไปข้างหน้า เธอยิ้มให้กับตัวเองในกระจก และรู้ว่าไม่มีอะไรที่เธอไม่สามารถทำได้ เธอไม่เพียงแต่ได้ทุกสิ่งที่เธอต้องการ แต่เธอได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและยอมรับในทุกการเดินทางของชีวิต จากสะใภ้ที่เคยถูกดูถูกสู่เจ้าของใหม่ที่สามารถยืนหยัดในโลกนี้ได้อย่างภาคภูมิใจ เธอได้พิสูจน์แล้วว่าความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การพึ่งพาผู้อื่น แต่มันอยู่ที่การเชื่อในตัวเอง และในที่สุดเธอได้เอาชนะทุกสิ่งที่ขวางทางเธอ และในที่สุดเธอได้เอาชนะทุกสิ่งที่ขวางทางเธอ ในช่วงเวลาอันยาวนานที่เธอต้องเผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรมและการดูหมิ่น เธอเรียนรู้ที่จะใช้ความเจ็บปวดและความท้อแท้ให้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แค่เพื่อการเอาชนะในชีวิตนี้ แต่เพื่อสร้างอนาคตที่เธอควรจะมี เธอหันมามองรอบๆตัวอีกครั้ง และรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆเข้ามาในใจ มันเป็นความสงบที่มาพร้อมกับความมั่นคง เธอไม่ต้องการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้ว ทุกการกระทำทุกการตัดสินใจในชีวิตของเธอตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เธอเลือกด้วยตัวเอง ในที่สุดทุกคนในครอบครัวก็เริ่มตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พวกเขามองเห็นเธอในฐานะคนที่สามารถสร้างความสำเร็จได้ด้วยมือของตัวเอง การที่เธอสามารถยืนหยัดในสิ่งที่เธอเชื่อทำให้พวกเขามองเธอด้วยความเคารพ และแม้ว่าอดีตจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเธอ แต่เธอได้ทิ้งมันไว้เบื้องหลัง เธอก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจในสิ่งที่เธอทำ เธอไม่ต้องการคำยอมรับจากใครอีกแล้ว เพราะเธอรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับตัวเอง และการเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับสิ่งที่เธอได้ทำ ในวันนี้บ้านหลังนี้ไม่เพียงแค่เป็นที่พักพิง มันเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำแห่งการต่อสู้ และความสำเร็จที่มาจากการไม่ยอมแพ้ เธอได้กลับมาที่จุดที่เธอควรจะอยู่ พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความมั่นคง เธอเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง และไม่ว่าคนอื่นจะมองเธออย่างไร เธอจะยังคงเดินหน้าต่อไป เพราะเธอรู้ดีว่า ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไป ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไป และในที่สุดเธอก็เริ่มเห็นอนาคตที่เธอวาดฝันไว้ ทุกก้าวที่เธอเดินตอนนี้ไม่ได้มาจากความหวาดกลัวหรือความเครียดจากอดีต แต่เป็นการเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เธอรู้ว่าชีวิตไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น มันคือการสร้างตัวตนที่ยืนหยัดและไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะยากลำบาก ความสำเร็จของเธอไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาจากการที่เธอไม่เคยหยุดพยายาม เธอไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้แม้จะมีหลายครั้งที่เธอแทบจะท้อ แต่เธอกลับเลือกที่จะกลับมาลุกขึ้นใหม่ มันไม่ง่ายเลยแต่ความเจ็บปวดในอดีตนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่สอนเธอให้แข็งแกร่ง เธอหันมามองบ้านหลังนี้อีกครั้ง มันไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สิน มันเป็นสัญลักษณ์ของทุกสิ่งที่เธอทำขึ้น ทุกการตัดสินใจทุกการทนทานกับความยากลำบากมันสะท้อนอยู่ในสิ่งนี้ บ้านหลังนี้ไม่เพียงแค่เป็นสิ่งที่เธอครอบครอง แต่มันคือสิ่งที่เธอได้สร้างขึ้นจากความพยายามของตัวเอง เธอได้เรียนรู้ว่าในชีวิตไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ทุกความสำเร็จมาจากการทุ่มเทความมุ่งมั่นและการไม่ยอมแพ้ และในที่สุดเธอก็รู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือสถานะทางสังคม มันอยู่ที่การได้รู้จักตัวเองได้มีความสุขกับสิ่งที่ทำและได้ช่วยให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าในตัวเธอ ความสงบที่เธอรู้สึกในตอนนี้คือสิ่งที่เธอได้จากการเดินทางที่ยาวนาน และในที่สุดเธอก็รู้ว่า ทุกการเดินทางทุกก้าวนั้นมีค่า และทุกความเจ็บปวดในอดีตเป็นเพียงการเตรียมตัวให้เธอพร้อมสำหรับการเดินต่อไปในอนาคตที่สดใสทุกความเจ็บปวดในอดีตเป็นเพียงการเตรียมตัวให้เธอพร้อมสำหรับการเดินต่อไปในอนาคตที่สดใส ตอนนี้เธอสามารถยิ้มให้กับตัวเองในกระจกได้อย่างมั่นใจ ไม่มีสิ่งใดที่สามารถทำลายความเข้มแข็งในจิตใจของเธอได้อีกแล้ว เธอเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงอุปสรรคหรือการหลบหนีจากความยากลำบาก แต่ความสำเร็จมาจากการเผชิญหน้าและการเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ เธอเห็นอนาคตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในอนาคตนั้นเธอจะไม่หยุดแค่การเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ แต่เธอจะสร้างสิ่งใหม่ๆที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความหมาย มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จในเชิงทรัพย์สิน แต่มันคือการสร้างมรดกที่มีค่าให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เธอจินตนาการถึงโลกที่เธอสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆด้าน จากการให้กำลังใจคนที่เผชิญกับความยากลำบาก จนถึงการช่วยสร้างโอกาสให้กับผู้คนที่ไม่ได้รับโอกาสในชีวิต และเธอก็ไม่ลืมว่าในการเดินทางนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีเพื่อนและคนที่คอยสนับสนุนเธอมาโดยตลอด แม้ในวันที่เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวกำลังพังทลาย พวกเขาคือคนที่อยู่เคียงข้างเธอและช่วยให้เธอลุกขึ้น ความสัมพันธ์เหล่านี้คือสิ่งที่เธอจะรักษาและดูแลตลอดไป เธอเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่การเดินทางที่ปราศจากปัญหา แต่ชีวิตคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง และการค้นหาความสุขที่แท้จริงในสิ่งเล็กๆรอบตัว การกลับมาของเธอในวันนี้ไม่ได้เพียงแค่พิสูจน์ว่าเธอสามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้ มันยังพิสูจน์ว่าเธอได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและยอมรับทุกสิ่งที่เธอเป็น ทุกความเจ็บปวดทุกความผิดหวังไม่ได้ทำให้เธออ่อนแอลง แต่กลับทำให้เธอเข้มแข็งขึ้นทุกวัน ตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่ชีวิตจะมอบให้ และเธอก็รู้ว่าแม้บางครั้งอาจจะเจอความท้าทายใหม่ๆ เธอจะยังคงเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ และในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอเป็นคนที่มีพลังและความสามารถในการสร้างชีวิตที่เธอต้องการเอง และในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอเป็นคนที่มีพลังและความสามารถในการสร้างชีวิตที่เธอต้องการเอง เธอไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่าเธอควรทำอะไร เพราะตอนนี้เธอเป็นคนที่กำหนดเส้นทางของตัวเองได้ ทุกๆก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้ามันคือการพิสูจน์ว่าเธอเลือกที่จะไม่อยู่ในเงาของใครอีกต่อไป ชีวิตที่เคยถูกกำหนดโดยความกลัวและการยอมรับจากผู้อื่น ตอนนี้มันกลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังความเชื่อมั่นและความกล้าหาญ เธอไม่ต้องการที่จะมองย้อนกลับไปที่อดีต แต่เธอเลือกที่จะมองไปข้างหน้า เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เธอรู้ว่าอนาคตนั้นไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคือเธอจะทำมันให้ดีที่สุด เธอจะใช้ความรู้ที่ได้จากการเดินทางที่ผ่านมาเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เธอไม่ได้มองแค่การเอาชนะความยากลำบากในวันนี้ แต่เธอกำลังมองถึงการทำให้ทุกวันกลายเป็นวันที่ดีที่สุด เธอรู้ดีว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ และในที่สุดเธอเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ใช่แค่การได้สิ่งที่ต้องการ มันคือการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยความรักและความเข้าใจ ความสำเร็จคือการยืนหยัดในตัวเองแม้ในวันที่ทุกสิ่งดูเหมือนจะล้มเหลว เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่เคยถูกมองข้าม ตอนนี้เธอคือผู้หญิงที่ยืนหยัดด้วยตัวเอง และไม่มีใครสามารถทำให้เธอล้มลงได้อีกต่อไป ทุกๆ ครั้งที่เธอหันมองย้อนกลับไป เธอจะเห็นแค่การเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และความพยายาม และเธอจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอผ่านมันมา มันได้ช่วยหล่อหลอมเธอให้เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของตัวเอง มันได้ช่วยหล่อหลอมเธอให้เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของตัวเอง และตอนนี้เธอไม่เพียงแค่รู้จักตัวเองในฐานะผู้หญิงที่ผ่านการทดสอบและการต่อสู้ครั้งใหญ่ แต่เธอยังรู้ว่าเธอมีศักยภาพที่จะไปไกลกว่าที่เคยคิดเอาไว้ ทุกๆก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจที่มาจากภายใน เธอเริ่มคิดถึงโอกาสใหม่ๆที่จะมาถึง การเปิดใจรับสิ่งที่ยังไม่เคยลองทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นกับทุกวันใหม่ที่มาถึง เธอไม่เคยลืมความเจ็บปวดในอดีต แต่เธอเลือกที่จะใช้มันเป็นแรงผลักดัน เธอไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้จะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในอนาคต เธอเข้าใจว่าในชีวิตไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือการมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และการใช้ความเชื่อมั่นนั้นเป็นกำลังในการต่อสู้และสร้างชีวิตที่เธอเลือก เธอไม่ต้องการให้ใครมาเป็นผู้กำหนดชีวิตของเธอ เธอเป็นคนที่มีความฝันและเป้าหมายที่ชัดเจน และเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฝันเหล่านั้นเป็นจริง ทุกการตัดสินใจที่เธอทำในตอนนี้มันถูกขับเคลื่อนจากความรักในตัวเองและความเชื่อในสิ่งที่เธอทำ และเธอก็รู้ดีว่าสิ่งที่เธอกำลังสร้างขึ้นในวันนี้จะกลายเป็นมรดกที่ทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลัง เธอได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม แค่เธอเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้ เธอก็สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งที่ชีวิตส่งมาให้ เธอไม่ต้องการให้ใครยกย่องหรือชื่นชม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เธอได้เป็นตัวของตัวเอง เธอจะเดินต่อไปในเส้นทางที่เธอเลือก และเธอก็รู้ว่าไม่มีอะไรจะหยุดเธอได้อีกต่อไป เธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตาม และเธอพร้อมที่จะเผชิญกับโลกที่กำลังรอคอยเธออยู่ ทุกความสำเร็จที่เธอจะได้มานั้นไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความยากลำบาก มันมาจากการที่เธอพร้อมที่จะเผชิญกับมันและทำให้มันเป็นบทเรียนที่นำไปสู่การเติบโต ในที่สุดเธอก็รู้ว่าชีวิตไม่ใช่แค่การเอาชนะสิ่งที่ขวางทาง มันคือการสร้างสิ่งใหม่ๆและการใช้ทุกวันที่มีค่าอย่างเต็มที่ เธอจะไม่หยุดฝันไม่หยุดพัฒนา และในเส้นทางแห่งการเติบโตนี้ เธอจะกลายเป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาของตัวเอง และในเส้นทางแห่งการเติบโตนี้ เธอจะกลายเป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาของตัวเอง ทุกวันที่เธอมีชีวิตอยู่เธอรู้สึกขอบคุณทุกโอกาสที่ชีวิตมอบให้ แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะรู้สึกหนักหนา แต่เธอก็เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอเรียนรู้จากทุกๆความล้มเหลว และไม่ยอมให้มันมาหยุดยั้งการเติบโตของเธอ การเดินทางของเธอไม่ได้เป็นเส้นตรงทุกขั้นตอนที่เธอทำมันเต็มไปด้วยการเรียนรู้และการปรับตัว แต่เธอไม่เคยละทิ้งความฝันของตัวเองแม้เมื่อโลกภายนอกดูเหมือนจะท้าทาย เธอเริ่มเห็นสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นอุปสรรคกลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เธอเคยต้องเผชิญในอดีตไม่ใช่แค่ปัญหาที่ต้องเอาชนะ แต่เป็นสิ่งที่ช่วยหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นคนที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เธอไม่เพียงแค่รู้ว่าตัวเองแข็งแกร่ง แต่เธอยังรู้ว่าเธอมีพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนอื่น เธอเริ่มเปิดใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เธอเชื่อว่าทุกการกระทำที่ดีจะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของความสุข การช่วยเหลือผู้อื่นไม่เพียงแค่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น มันยังทำให้เธอรู้สึกเต็มไปด้วยความหมายในทุกๆวันของชีวิต เธอเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จไม่ได้มีแค่การได้มาซึ่งเงินทอง มันคือการได้มีส่วนร่วมในการสร้างสิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้ และทุกๆ ครั้งที่เธอให้ความช่วยเหลือหรือแบ่งปันความสุขกับคนอื่น เธอก็รู้ว่าเธอกำลังสร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตของตัวเอง มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางวัตถุ แต่เป็นความสำเร็จทางจิตใจ เธอเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมาจากการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก จากการที่เราได้ให้สิ่งดีๆกับโลกและคนรอบตัว และเธอก็รู้ว่าไม่มีอะไรในชีวิตที่เป็นไปไม่ได้ เธอเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เธอจะทำทุกสิ่งที่เธอตั้งใจให้สำเร็จ และเธอรู้ว่าทุกครั้งที่เธอล้มลง เธอจะลุกขึ้นและเดินไปข้างหน้าเสมอ เพราะเธอรู้ดีว่าเธอไม่เคยอยู่คนเดียว เธอมีความรักและการสนับสนุนจากคนที่เคารพเธอ และเธอจะยังคงสร้างสิ่งดีๆในโลกนี้ต่อไป เส้นทางที่เธอเดินอยู่ตอนนี้ไม่เพียงแค่เส้นทางที่เธอเลือก มันเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความฝันความหวังและการเติบโต เธอรู้ดีว่าไม่มีอะไรที่มีค่าไปกว่าการรักตัวเอง และการทำทุกสิ่งด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่น และการทำทุกสิ่งด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่น เธอเริ่มมองเห็นทุกวันที่ผ่านไปเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ในแต่ละวันเธอไม่เพียงแค่ทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง แต่ยังมองเห็นทุกการกระทำเป็นการสร้างความหมายในชีวิต การรักตัวเองไม่ใช่แค่การดูแลร่างกายหรือจิตใจ มันคือการยอมรับในทุกความไม่สมบูรณ์แบบที่ตัวเองมี เธอรู้ดีว่าในชีวิตไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ความงามที่แท้จริงมาจากการยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นอยู่ เธอเริ่มเห็นความสำคัญของการให้เวลาแก่ตัวเอง การให้เวลาพักผ่อนการฟังตัวเองและการทำสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอมีความสุข เธอเริ่มตระหนักว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่มี แต่ความสุขมาจากการที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองและยอมรับทุกการเดินทาง เธอเริ่มทำสิ่งที่รักโดยไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่คนอื่นคิด เพราะเธอรู้ว่าแค่เราเดินตามเส้นทางของตัวเองความสำเร็จจะตามมาเอง สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้คือการให้ความรักแก่คนรอบตัว และแบ่งปันความสุขที่เธอมีให้กับโลก การที่เธอสามารถยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองทำให้เธอมั่นใจในสิ่งที่ทำ เธอไม่กลัวความล้มเหลว เพราะรู้ว่ามันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ทุกๆการพยายามทุกๆความพยายามที่จะไปข้างหน้าคือก้าวหนึ่งที่สำคัญ เธอเริ่มรู้ว่าชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการหาความสมบูรณ์แบบ แต่เกี่ยวกับการเรียนรู้จากความผิดพลาดและการใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนา เธอได้เรียนรู้ที่จะเป็นคนที่รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง และไม่ต้องการหาคำตอบจากใคร เพราะเธอมีความเชื่อมั่นว่าเธอคือผู้กำหนดเส้นทางของชีวิตตัวเอง เธอไม่ต้องการให้ใครมาบอกว่าเธอควรจะทำอะไร เพราะเธอรู้แล้วว่าทุกการเลือกนั้นมีค่าและมีความหมาย และในที่สุดเธอเข้าใจว่าการทำสิ่งที่ใจรักไม่เพียงแค่ทำให้ชีวิตมีความหมาย มันยังทำให้เธอรู้สึกเต็มไปด้วยความพึงพอใจในตัวเอง เธอคือผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เธอเป็นผู้หญิงที่สร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่น และเธอจะยังคงเดินต่อไปในเส้นทางที่ตัวเองเลือก เพราะเธอรู้ว่าความสุขและความสำเร็จนั้นไม่ได้มาจากการได้รับสิ่งภายนอก มันมาจากการสร้างความสุขภายในตัวเอง และเธอก็จะไม่หยุดทำให้ชีวิตของตัวเองเป็นชีวิตที่ดีที่สุดที่เธอเคยฝันถึง และเธอก็จะไม่หยุดทำให้ชีวิตของตัวเองเป็นชีวิตที่ดีที่สุดที่เธอเคยฝันถึง ทุกๆวันที่เธอก้าวไปข้างหน้าเธอรู้สึกถึงพลังที่มาจากภายใน มันคือพลังของการตัดสินใจที่มั่นคงการเชื่อในตัวเองและการไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด เธอไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงเพราะรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ทำให้เธอเติบโต ทุกครั้งที่เธอได้เผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เธอจะรับมันด้วยความกล้าหาญ และรู้ว่าเธอสามารถเอาชนะมันได้ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ชีวิตของเธอไม่ใช่แค่การผ่านไปวันๆหรือแค่การอยู่รอด มันคือการสร้างความหมายให้กับทุกๆสิ่งที่เธอทำ เธอเริ่มเห็นว่าความสุขไม่ได้มาจากการตามหาความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการยอมรับตัวเองในทุกแง่มุม และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในทุกๆสถานการณ์ เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอจะยังคงยืนหยัดด้วยตัวเอง เพราะเธอได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งไม่ใช่แค่การทนทาน แต่มันคือการยอมรับอ่อนแอในบางครั้งและยืนหยัดต่อไป ความสำเร็จของเธอไม่ได้มาจากสิ่งที่เธอได้รับจากภายนอก มันมาจากการที่เธอได้สร้างตัวตนที่แข็งแกร่งและยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ เธอเริ่มมองทุกวันที่ผ่านไปเป็นโอกาสใหม่ที่จะพัฒนาและเติบโต การมองโลกด้วยมุมมองใหม่ทำให้เธอเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีค่า แม้ในวันที่ดูเหมือนทุกอย่างจะมืดมนเธอก็รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่ง และเธอจะสามารถก้าวข้ามมันไปได้ เธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินความพยายามและความเชื่อในตัวเอง ชีวิตที่เธอกำลังสร้างขึ้นตอนนี้คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ไม่ใช่แค่ความรักที่มีให้ตัวเองแต่ยังมีความรักและความกรุณาต่อผู้อื่น และเธอจะทำทุกอย่างในชีวิตนี้ให้ดีที่สุด เพราะเธอรู้ว่าทุกๆการกระทำของเธอนั้นมีผลกระทบ และเธอก็อยากให้ผลกระทบเหล่านั้นเป็นสิ่งดีที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น เธอกำลังสร้างมรดกที่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางวัตถุ แต่เป็นมรดกที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและการพัฒนา และในที่สุดเธอก็รู้ว่าชีวิตของเธอไม่ใช่แค่การพยายามเอาชนะอุปสรรค มันคือการสร้างสิ่งดีๆในโลกใบนี้ให้มากขึ้นเท่าที่เธอจะทำได้ และเธอจะทำมันอย่างเต็มที่เพื่อให้โลกใบนี้เป็นที่ที่ดีกว่าสำหรับทุกคน และเมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มเห็นผลลัพธ์จากการเดินทางที่ยาวนาน ไม่ใช่แค่ความสำเร็จในสายตาของคนอื่นแต่เป็นความสงบและความพอใจในตัวเองที่เธอค้นพบ ทุกย่างก้าวที่เธอเดิน ตอนนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เธอได้ทำมันมีความหมาย เธอรู้ว่าทุกความท้าทายที่เธอเผชิญในชีวิตไม่เคยเสียเปล่า ทุกการต่อสู้ทุกการสูญเสียทุกความเจ็บปวด ล้วนแต่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและยืนนิ่งในความเชื่อของตัวเอง และในที่สุดเธอได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามี แต่จากการที่เราได้เรียนรู้ที่จะให้ความรักแก่ตัวเองและแบ่งปันความรักนั้นให้กับผู้อื่น ชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่าที่ที่เธอไม่เพียงแต่รับมือกับโลกนี้ได้ แต่ยังสามารถทำให้โลกนี้ดียิ่งขึ้นด้วยการกระทำของเธอ เธอไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมจากชีวิตเพราะทุกสิ่งที่เธอมีตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองการทำงานหนักเพื่อสิ่งที่เชื่อและการแบ่งปันความรักให้กับผู้อื่น เธอรู้ดีว่านี่คือการจบการเดินทางในบทนี้ของชีวิต และถึงแม้จะไม่มีเส้นชัยที่ชัดเจน แต่เธอก็รู้ว่าเธอกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เธออาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดว่าความท้าทายในอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอมั่นใจในสิ่งหนึ่งเธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เข้ามา เพราะเธอรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้จากทุกประสบการณ์และการให้ความสำคัญกับการเติบโตในทุกวัน เธอไม่ต้องการให้ใครมาพูดถึงเธออีกต่อไป เธอแค่ต้องการให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย และตอนนี้เธอได้ทำมันแล้ว และทุกอย่างในชีวิตนี้มันคุ้มค่าแล้ว